สวัสดีค่ะ หนูญาณัชธีรา จะมานำเสนอการสร้างมุม 240 องศา ด้วยการใช้วงเวียนเป็นหลักค่ะ สำหรับ 240 องศา เกิดจากการรวมของ 180 องศา และ 60 องศาค่ะ เรามาเริ่มกันที่สร้างเส้นตรงขึ้นมา1เส้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำวงเวียนมาสร้างวงกลมขึ้นมา1วงค่ะ ภายในวงกลมนี้จะมีองศาอยู่ที่ 360 องศา เราจะเก็บส่วนล่างไว้นะคะ ซึ่งส่วนล่างจะมีองศาอยู่ที่ 180 องศา ต่อไปจะสร้างมุมอีก 60 องศานะคะ หนูจะใช้จุด 2 จุดคือ จุด x และจุดตัด x 2 ค่ะ หลังจากนั้นนำวงเวียนมายึดที่จุดตัด x 2 ความห่างของขาวงเวียนคือรัศมี x 2 x สร้างจุดตัดขึ้นมา 1 จุด หนูขอตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด x 3 นะคะ สุดท้าย ลากรัศมี x 3 x เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้มุมที่มี 240 องศา ซึ่งสร้างจากการใช้วงเวียนเป็นหลักค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ